สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข่งล้าสาวลาวเด้อ กะสาวเข่งกะสิบ่ค่อยได้ลงคลิปปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องช่วงนี้เพราะว่าเกี่ยวข้าวเนาะแต่ละมื้อก็บ่ได้เฮ็ดอีหยังเนาะพี่น้องนอกจากเกี่ยวข้าวเนาะ กะยังบ่ทันแล้วพี่น้องครึ่งทุ่งเนาะยังนาไร่ใหญ่อยู่สามไร่พี่น้องไร่ใหญ่ที่เกี่ยวอันตอนนั้นก็แล้วแล้วหั้นก็แล้วเมื่อวานนี้ไร่ใหญ่เนาะก็ยังสามเนาะพี่น้องบัดนี้เฮาก็สิลงไปเกี่ยว คือเก่าพี่น้องเอ้ยเกี่ยวแต่ข้าวเนาะก็เลยบ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องสิเกี่ยวข้าวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกแล้วเนาะ ปากก็คือแบบซีดๆเนาะบ่ได้ทาลิปสติกหยังเลยพี่น้อง พี่เสื้อก็ยังบ่ทันนุ่งเนาะเฮาก็สิลงพู้นแหละไปปิดหน้าอยู่พู้นแหละเนาะพี่น้องอยู่ไร่นาไปเบิ่งไปชมนำกันเด้ออันนี้ก็เป็นนาไร่ใหญ่ของเราพี่น้องใหญ่สุดกว่าหมู่เลยทางกลางนี่เนาะยังบ่ได้เกี่ยวเลย แล้วก็มีไร่รองลงมาสองไร่ทางนั้นเนาะ แล้วก็ไร่น้อยอีกสี่ไร่พี่น้องไร่ที่ห้าก็ บ่ได้น้อยแล้วตอนไร่ที่เสาเข่งเกี่ยวอยู่ ตอนนี้นี่แหละสิลงไปเกี่ยวแหละพี่น้องก็ ถือว่า บ่ได้น้อยแล้วก็บ่ได้ใหญ่เนาะพอดีกลางๆแดดแดดพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าบ่มีเมฆเลย บ่มีเมฆจักก้อนเลย เฮาลงไปเกี่ยวนี่ บ่ได้ห่มจักดีพี่น้อง แดดแบบนี้ตลอดจน จนฮอดเวลาขึ้นพู้นนะ นี่ บ่มีเมฆบังตะเวนเลยเนาะ สภาพหน้า หน้าสาวเข่งก็จืดซืดแฮงเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็บุกเวียกบุกงานหั่นนะ ฮอดแล้ว ดีแต่ไร่ที่เฮาเกี่ยวมันห่มพี่น้องเด้ อยากให้เบิ่งใกล้ๆเนาะ มื้อเช้านี้แฮงห่มหลายกว่านี้แต่ว่าตะเวนยับขึ้นมามันก็ สิค่อยๆเลือนลางไปแล้วพี่น้อง นี่ก็คือไร่ที่เฮาสิเกี่ยวมื้อนี้เนาะก็เกี่ยวแล้วแลงวานนี่พี่น้องแต่ว่ายังบ่แล้วเนาะยังบ่ครึ่งซ้ำนี่ เฮ็ดเป็นพร ข้าวก็บ่อยากงามปานใดพี่น้องเอ้ยมันเป็นนั่น เป็นข้าวเสียหลายๆนี่มันเป็นแบบนี้แหละนี่ ห่วงกะ ดำถี่อยู่แต่ว่า จักมันเป็นอะไร บ่อยากงามปานใดเนาะ นี่ตามที่เห็นเลยจ้า ตัวใดที่มันห่วงบ่เสียก็งามพี่น้อง แต่ตัวห่วงห่วงมันเสียก็คือแบบโอ้ เฮาก็สิมาพาวเกี่ยวเนาะพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้มันห่มหั้นนะเฮายันแดดมาฮอดเนาะไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อจ้า มันนุ่งเครื่องก่อนพี่น้องส่งซองโตเนาะ <laughs> เสื้ออีกก็ยังบ่ทันได้ใส่ เฮ้ยเมื่อยเกี่ยวข้าวเด้พี่น้องทงมือก็เบื้องเดียวกันอีกต้องใส่ปีนเอาเนาะนี่ แดดแดดพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีแบบเมฆอิหยังเลย เสือตัวเก่าตัวเดิม บ่พาปิดมันเนาะเพราะว่ามันยังห่มอยู่พี่น้อง ถ้ามันแดดบ่ปิดก็โอ้ยเหมนา ข้าวเม็ดข้าวงามอยู่พี่น้อง บ่อนใดที่มันเป็นอันเสียหลายเราก็เบี้ยนเอาเนาะ ข้าวสุกแห้งแล้วพี่น้องเกี่ยวก็บ่อยากทันแล้วเนาะ ไร่ใหญ่ก็ สิก้อยเบิดเลย แล้วไร่นี่ผู้ใดสิไปเอา ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องสาวเข่งก็สิถ่ายให้เบิ่งส่ำนี้เนาะก็ถ้าเบิ่งว่า ขึ้นตอนเที่ยงสิแล้วว่าพี่น้องมันก็ให้ใหญ่เติบแล้วเนาะพุ่นคันก็อยู่บนนั้นต้นไม้อะนะพูพี่น้อง กับพี่ เขาเกี่ยวเมื่อกี้นี่ก็ได้ลายเติบ เข่าหัน เสียลายพี่น้องเอ้ยเข่าเสาเข่งนะคืองามอยู่แต่แบบว่า มันเป็นแบบนี้พี่น้อง เป็นแบบนี้ ก็โอเคพี่น้องถ้าเบิ่งตอนพุ่นแหละ ตอนเฮาขึ้นพุ่นแหละพี่น้องบัดนี้ก็ได้เนาะตอนนี้ยังบ่ได้มีไผลงมาอยู่น้องกำลังลงมาเนาะเสาเข่งลงมาก่อนยันแดดมันเบิดพี่น้อง <laughs> อันยันห่มเบิดหั้นนะเออเพราะว่าเฮาสิเกี่ยวบอนห่มเนาะจะได้ว่าแดดพี่น้อง แดดมันก็เริ่มยับออกยับออกแล้วเนาะ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้เซาเมื่อยพี่น้องกินน้ำเย็นๆเนาะซื้อน้ำก้อนออกมา ข้าวกะ
ไปก็บ่อยากมาซอยเกี่ยวข้าวนะบ่
เกี่ยวกะ ใกล้สิสดหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย ยังแต่สนทั้งนั้นเลย
ถ้าข้าวเป็นเพียงอันนี้
งัวก็ผูกไว้เนาะ
ถ้าข้าวมาก้า
ไห้นั่นก็ไห้ใหญ่เฮาแล้วว่านี่ก็ยังคนบ่ได้เบิดซ้ำพี่น้องยังครึ่งหนึ่งพุ่นเนาะมื้อแลงก็ บ่เบิดก็เกือบพุ่น
มาเกี่ยวซอยลูกแต่มื้อนี้แล้วมื้ออื่นก็ลูกมาเข้าโรงเรียน เกี่ยวซ้อมคนหนอกๆนี่แหละ บ่แล้วจักเสือ
แล้วไห้นี้เฮาก็สิขึ้นไปไห้เทิงเนาะนี่เด้ไห้น้อยแคมป่านั่นนะ จักสิขึ้น
เป็นไง
ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้าโมงสิบสามนาที แล้วไห้นี้แล้วก็ไปเอาไห้นั่นจังขึ้นเนาะพี่น้องพอดีแล้วเผื่อเฮาแล้วตัวนี้ก็ประมาณสิบโมงพอแล้วพี่น้อง
แต่กูบ่ขึ้น
ขึ้นไห้นั่นก็สิบเอ็ดโมง
แดนกูบ่ขึ้นเลย
ตอนนี้เฮาก็แล้วแล้วพี่น้องบัดนี้เมื่อยแฮงมองดูท้องฟ้า บ่มีก้อนเมฆเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ห่มเนาะบ่ได้บดจักเถื่อตั้งแต่ลงมาพู้น แล้วไห้นี้เฮาก็สิเอาไห้น้อยตัวนี้เนาะ
เริ่มบอกกล้าให้
เริ่มบอกอีนาง
เราก็จะไปเกี่ยวอยู่ร่มนะทุกคน <laughs> เข่าก็บ่ได้เป็นดอกพี่น้องปวกกินหากมันเลยนี่เฮาก็สิเกี่ยวอยู่ห่มไปเนาะ เข้ากับพี่น้องเอ้ยเบิ่งซอยกันด้วยความงาม <laughs> เล็มเอาแหละพี่น้องพอได้ตื่มกันเนาะ เบิ่งสภาพเข้าพี่น้อง เจ็บเบิดแอว
เอาบ่งามคุยบ่พอมัน
ดีดีอย่างเดียวดีกกมันบ่กลน ถ้ามันสุกแห้งกว่านี้นะกลนแท้ปวกกินหางมัน
อืม ข้าวมาก้า
ฮอดบ่หาชาวพร
เกี่ยวข้าวมาก้า
แล้วให้นี่ก็ขึ้นแล้วพี่น้อง สี่สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะพอดีสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วเพิ่นแล้ว ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดโมงยังเนาะ ถ้าข้าวมันแบบว่ายืนดีก็น่าสิไวพี่น้องอันนี้ บ่อนทางนี้ จักแม่นหยังเฮ็ดยองแยงเบิดเฮาก็ เล็มเอาส่ำสิเล็มได้เลยเนาะ ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เราก็สิขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากติดตามเป็นกำลังใจให้สาวเค้กแหน่เด้อพี่น้อง สบายดี